สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 211 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญพระพุทธนะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะด้านหลังเป็นยันนะคะ เหรียญพระพุทธหลังยันเนื้อตะกั่วนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้สวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญพระอุปชาหวบนะคะ นี่ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบกิ๊บเลยนะคะอันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญพระอุปชาหวบนะคะ300 บาทนะ สนใจโทรชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นรูปหล่อเกจิกับไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ รูปหล่อเกจินะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นรูปหล่อเกจิ เหมือนกันนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะนี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ก้นนี้อุดผงนะคะอันนี้เอา300 บาทนะ รูปหล่อเกจินะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะถ้าใดรู้นะคะชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะอันนี้300 บาทนะคะ300 บาทนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ ไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะ นี่นะคะ วันนี้300 บาทนะคะหนูเอา300 บาทนะคุณลูกค้า ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ท่านใดรู้ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6เนาะ รายการที่6นี้นะคะเป็นพระพิจิตรนะคะเป็นเนื้อชินเงินนะคุณลูกค้า โอ้ไม่จิ๋วนะคะ มันจะอยู่ในอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะด้านหลัง พระพิจิตรเนื้อชินเงินนี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ เดี๋ยวก่อนหนูแงะก่อน อันนี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อเงินมันอยู่ในตลับแบบนี้นะคะคุณลูกค้าอย่างเงี้ย <laughs> ก็หนูแกะออกแล้วหนูใส่ไม่เป็นนะคะ <laughs> นี่นะคะคุณลูกค้า ถ้าหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท หนูลืมขยาย แต่ว่ามันยังมาน้อย นี่นะคะ400 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ พร้อมกรอบนี้นะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระกิ่งคงทนหลวงพ่อเตนะคะ นี่นะคะ มันจะสะท้อน กับแสงไฟหน่อยเนาะมันเหลือบๆนะคะคุณลูกค้า องค์นี้นะคะ พระกิ่งคงทนหลวงพ่อเตนี้หนูเอา400 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระ จีนนะคะ ก็คุณตาลบอกหนูแบบนี้อ่ะ เป็นพระจีนหล่อโบราณ นี่นะคะ มันก็แปลกๆดีนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ400 บาทนะคะพระจีนหล่อโบราณนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะนี่ค่ะคุณลูกค้า พระหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท เห็นกันชัดไหมคะ มันชอบดึงเนาะมันดึงไปข้างหลังมันจะเบลอๆนะคะกล้องนี่ค่ะ นี่นะคะ400 บาทนะคะองค์นี้หนูเอา พระหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า พระสมเด็จนี้400 บาทนะหนูเอา400 บาทนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า องค์นี้400 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะนี่นะคะคุณลูกค้า ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ400 บาทนะคะพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะเพราะหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ13นี้เป็นผ้าเนื้อผงนะคะ ผ้าเนื้อผงมันองค์เล็กนะคะองค์จิ๋วนะคะคุณลูกค้าเนี่ย หอมเรียพลาสติกมันจะมองๆนะ มันเห็นกันชัดไหมคะคุณลูกค้า องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท พระเนื้อผงนะคะองค์จิ๋วหน่อยนะ350 บาทต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้นะคะ 14นี้เป็นพระนางพญากุ ลงทอนะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ กุลงทอนะคะ จักดูไหนนะคะ คุณลูกค้า <laughs> เพราะหนูก็ไม่เป็นเขาบอกแบบนี้ก็แบบนี้นะคะ <laughs> องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท พระนางพญากุลงทอนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะ ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ350 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> รายการที่15นี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะ เป็นหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ วันนี้ยังไงนะเนี่ยกล้องมันดึงไปข้างหลังนะคะ คุณลูกค้า ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะ ถ้ามันไม่ชัดตรงนี้นะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะพระปิดตาผงคุกลักหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16เนาะ รายการที่16นี้นะคะเป็นตะกรุด คุณตาบอกมาฝาบาทอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า ตะกรุด ฝาบาทถักเชือกลงรักนะคะ องค์นี้จะยาว4 นิ้ว หนูคงวัดไม่ผิดเนาะ4 นิ้วนะคะคุณลูกค้าอันนี้400 บาทนะคะ400 บาทหนูเอา400 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เห็นกันชัดมั้ยเนาะ นี่นะคะ400 บาทนะตะกรุดฝาบาทนะคะ ถักเชือกลงรักถักเชือกเนาะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะ 17นี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆเลยนะ สวยมากเลยนะคะ พระปิดตาเนื้อสำริดนี่หนูเอา400บาทนะคะ400บาท สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะ400บาทนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระเดี่ยวเอ้ยไหมเนาะพระเดี่ยวดำเดี่ยวแดงนะคะ <laughs> พระเดี่ยวดำเดี่ยวแดงนี้ แต่อันนี้เป็นเนื้อชินนะคะ คุณลูกค้า คุณตาเขาบอกมาแบบนี้นะ พระเดี่ยวดำเดี่ยวแดงนะคะ เนื้อชินนะองค์นี้พร้อมเลี่ยมนี้นะคะ หนูเอา400บาทนะคะ400บาท สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้ สวยจริงๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระร่มโพเนื้อชินเงินนะคะ นี่นะคะ พระร่มโพเนื้อชินเงินนี้หนูเอา500บาทนะคะอันนี้500บาทนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ หนูเอา500บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่20นะ รายการที่20นี้เป็นพระยอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆเลยนะ พระยอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะองค์นี้หนูเอา500บาทนะคะ500บาทนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้ อุ๊ย ปิ้นไปปิ้นมาจนหลุดมือนะคะ 500 บาทนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 211 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ถ้าใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ